สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชี้แจงเรื่องภาพถ่ายนะคะที่ลงไปในคลิปวิดีโอสองคลิปที่แล้วนะคะ ของช่องวาสนาไลฟ์สไตล์นะคะ มันเกิดการผิดพลาดเพราะว่ารูปมันไม่ใช่ของพลตรีหญิงสุทัตตาภักดิ์ทั้งหมดนะคะ และทั้งสองคลิปที่ดิฉันได้นำเสนอไปนะคะ ก็จะมีรูปของน้องคนผมยาวทั้งซ้ายมือนี่นะคะ ติดอยู่ทั้งสองคลิปเลย ก็แก้ไขวิดีโอไม่ได้นะคะ ก็เลยมาทำคลิปอขอโทษและชี้แจงในคลิปนี้นะคะ ให้ทุกคนเข้าใจว่าหม่อมเก๋คือคนที่ดิฉันติดชื่อเอาไว้ให้นี้นะคะ ผมสั้นนี้นะคะไม่ใช่ผมยาวค่ะ ส่วนน้องคนผมยาวที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนี้นะคะ ดิฉันก็ไม่ได้รู้จักกับน้องนะคะ แล้วก็น้องไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งหมดในคลิปวิดีโอที่ดิฉันจัดทำขึ้นเลยนะคะ ในแหล่งข่าวที่ดิฉันได้มานะคะ ก็มีรูปน้องคนผมยาวเนี่ยค่ะ แล้วก็มีชื่อติดอยู่ด้วยทำให้เกิดการเข้าใจผิดนะคะ ก็ได้แหล่งข่าวมาจากแหล่งที่น่าจะไว้ใจได้นะคะ ก็เลยลงรูปไปค่ะ ดิฉันได้ไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และก็พบว่าน้องผู้หญิงคนซ้ายมือนี้นะคะ คือไม่ใช่หม่อมเก๋ค่ะ น้องไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับหม่อมเก๋นะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้จักกับดิฉันเป็นการส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะขอโทษมาณที่นี่ด้วยนะคะ ที่ดิฉันได้ทำผิดพลาดไปค่ะ และขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่มาคอมเมนต์ใต้คลิป ให้ทราบว่า น้องคนผมยาวนั้นไม่ใช่หม่อมเก๋นะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ ดิฉันก็หวังว่าทุกคนจะให้อภัยในความผิดพลาดครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ